มาแล้วครับ ลงเรือแล้ว
เมตรสิบห้า โอ้สะเทือนไป
หยอดได้มึง ครับ
ลงเลยเอาเลยกี่ใบเจอโค้ดอ่ะ
วันเอาเอาไปไปไปแปลน
กี่ใบโค้ดอ่ะ
ครับไม่นี้ปะ
เอาลง
ครับผมไปอันนี้เป็นใบเสร็จ ไปครับผมครับโอ้ยเราเกาะท้ายสี่เมตรสิบห้าได้ได้อยู่ ระวังขึ้นระวังขึ้น เด็ดยอดหน่อยไปพี่บ่าวไป ไปพี่บ่าวไป ไปพี่บ่าวไป ไปไป ไป ไปไปพ้นพ้น โดดลง ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ห่าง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 เยอะห่างเยอะโอเค ไป เอาไป นี่ ครับ
มาเร็ว